โอเค สวัสดีครับ พวกนายวันนี้ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะมีเนื้อหาสาระมาบอกนิดนึงพอดีเมื่อเช้าเนี่ยผม เลิกงานนะครับ แล้วก็ขี่รถกลับบ้านพอดี แล้วก็ เจอ PCX นะครับเขาจอดอยู่ข้างทางเป็น2คนเป็นแฟนกันแหละผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ก็เป็นพนักงานบริษัทนี่แหละ แล้วเหมือนกับว่ากำลังจะไปทำงานแต่ว่าแบบว่า รถเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็เลยชะลอแล้วก็ ขี่เลยเข้าไปแล้วก็เบรกนะครับ แล้วก็ลงมาถามเขาว่ารถเป็นอะไรนะครับ จังหวะที่ผมถามเขาว่าถามกับคนผู้หญิงนะครับ แล้วก็คน ที่เป็นแฟนเขาอะก็คือผู้ชายอะ เขาก็อยู่ตรงช่วงล้อหลังนะครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงฟี่นะครับ ก็เลย จะมาบอกนะครับเผื่อใครที่ ยังเขาเรียกว่าเพิ่งมาใช้ไอ้ยางแบบของ PCX เนี่ยแบบ tubeless เนี่ยก็คือยางที่ไม่มียางในเนี่ยนะครับ ครั้งแรกนะครับ แล้วไม่รู้นะครับ คือมันเวลามันโดน เอาอะสองคนน่ะล้อเขาโดนตะปูตำนะครับ โดนตะปูตำอยู่แล้ว ผมว่ามันน่าจะวิ่งได้อีกนะครับ แต่ทีนี้พี่ผู้ชายฮะไปดึงตะปูออกนะครับ มันก็เลยดังฟี่พอดีจังหวะที่ผมเดินลงไปพอดีนะครับ ก็คือลมมันออกจากยางนั่นแหละเพราะเขาเอาตะปูออกนะครับ ผมก็เลยบอกให้เขา เอาตะปูยัดกลับเข้าไปนะครับ แล้วพี่เขาก็มองหน้าผมงงนะครับ ผมก็เลยบอกเขาว่ามันขี่ได้ต่อพี่ยัดไว้ก่อนแล้วก็ขี่ไปถึงร้านนะครับ แล้วค่อยไปปะนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ดึงออกอ่ะ เวลามันโดนตะปูตำนะครับ ยางพวกนี้มันขี่ได้อีกเป็นอาทิตย์เลยนะ บางครั้งนะ ถ้าเป็นตะปูแบบตัวธรรมดาอย่างเงี้ยอย่างน็อตอย่างเงี้ยโดนหรือโดนตะปูโดน เกลียวปล่อยโดนอะไรเงี้ยถ้าโดนตำไปนะครับ คือเราสามารถขี่ได้นะ ขี่ต่อไปได้จนถึงร้านพูดง่ายๆว่าจนถึงร้านเราไม่จำเป็นจะต้องไปดึงออก คือถ้าเราไปดึงออกอ่ะ มันจะทำให้ลมยางอ่ะ ออกมาเลยรั่วเลยนะครับถ้าเราปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วขี่ไปเรื่อยๆมันขี่ได้นะครับ มันไม่เสียหายอะไรนะครับ เราไปถึงร้านแล้วเราค่อยดึงนะครับ บางคนแบบตกใจอย่างเงี้ยโดนตะปูตำโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปดึงออกก็เลยมาคลิปนี้ก็เลยมาบอกว่า มันขี่ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปดึง ถ้าเราดึงแล้วเราต้องมั่นใจว่าแถวนั้นมีร้านปะนะครับ ไม่งั้นรถเราจะยางแบนเลยนะครับ พอยางแบนแล้วเราขี่บดไปเนี่ย ขอบ แม็กเราก็จะเสียหายได้นะครับ ยางเราก็จะแก้มยางเราก็จะเสียหายได้นะครับ ก็เลยมาบอกว่า เผื่อใครไม่รู้นะครับ ว่าไม่ต้องไปดึงขี่ไปก่อนนะครับ คือบางคนนะอาจจะโดนตำอยู่แล้วจนไม่รู้ตัวก็ได้ มารู้ตัวอีกทีตอนล้างรถอ้าวตะปูอยู่ ซึ่งมันอาจจะตำมาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วก็ได้นะครับ ก็เลยมาบอกคลิปนี้ว่าไม่ต้องตกใจเวลาโดนตะปูตำนะครับ เห็นปุ๊บก็ขี่ไปร้านแล้วค่อยไปดึงออกที่ร้านนะครับ ไม่ต้องไปดึงออกที่บ้านไม่ต้องไปดึงออกตรงนั้นนะครับ ส่วนใครอยากได้ อะไรฉุกเฉินเก็บไว้ใต้เบาะเช่นพวกชุดแทงหนอนหรือสเปรย์อะไรก็ไปหาดูตาม Shopee พกติดไว้ก็ได้นะครับ อย่างผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ รีวิวไว้แล้วที่ผมใช้อยู่ ทุกวันนี้ก็ยังไม่รั่วนะ จากที่มันโดนตำมา ผมใช้สเปรย์ปะยางไปนะครับ ก็ยังไงย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ